เดี๋ยวกล้องเหลืองก่อน น้าหงสวัสดีครับ สบายดีไหม ครับผมมาซ่อมเครื่อง มาพังสองเครื่อง วันนี้เชียร์มาซ่อมเครื่องซักผ้าสองเครื่อง
เสียก็ไม่ดูเลยให้แกวางมันหล่นไปนู่นเนี่ยหยิบนิ่ง
ไหน มา เดี๋ยวจะหยิบ
มันมีน้ำ
ไหน เอาเธอกลับมาดิเดี๋ยวเพิ่ง
นู่นมันอยู่ตรงนู่น
ไอ้สองเครื่องนี้เสีย แฟบขาเครื่องเต็มครับ ลูกค้าก็ไม่โทรเรียกนะ ว่ามันเสีย ส่วนนี้น้ำคาเครื่องเต็มเลย จะมาซ่อมสองเครื่องนี้
น่ะมี
แสดงว่าเสียดิ เสียสามเครื่องเลยเหรอ หรือว่าไม่มีคนหยอดหรือว่ามันหยอดไม่เข้า เออ อาจจะหยอดไม่เข้าก็ได้
ไม่ได้ทำแล้ววันนี้
ได้ทำสิ เชียร์ทำไม่ถนัดมัน ได้ลองหยอดยัง ดูสิเครื่อง50มันเป็นอะไรไม่มีเงินคนซักสักบาทเลยครับทุกคน เฮ้ย อ๋อสล็อตมันกินเงิน นี่ไง เงินมันคาอยู่ มันหยอดไม่ได้ส่วนอีก2เครื่องก็พังอ๋อ สูบพัง3เครื่องเลยทุกคนวันนี้ต้องซ่อม3เครื่อง ตาเอากล่องเหลืองให้นะกล่องเหลือง สาขานี้พัง3เครื่องรวดเลยครับทุกคน เครื่องแรกแฟบคาเครื่องเครื่องที่2น้ำคาเครื่องเครื่องที่3สล็อตไม่กินเหรียญ เดี๋ยวจะซ่อมเครื่องนะครับ ลูกค้าก็ไม่โทรเรียกเนอะป้ายก็นี่เดี๋ยว เฮ้ยสล็อตเครื่องนี้ก็ไม่กินเว้ย แสดงว่าสล็อตเสีย2เครื่องติดเลยทุกคน สล็อตมันไม่กินเงิน เดี๋ยวให้ดู นี่ไงมันเด้งออก เด้งออก เหรียญนี้ เด้งออกเนี่ยฮะสภาพ คาเครื่องคนซักไม่ได้ได้เครื่องนี้ไม่มีเงินสักบาท อ้าวใช้ได้แล้วอ้าวเมื่อกี้ยังใช้ไม่ได้เลย แสดงว่าเหรียญมันติด คนหยอดไม่เข้าเลย อ้าว พอ หยอดเงินเข้าแต่น้ำไม่ไหลอีก เป็นอะไรอีกเนี่ย โอ้ที่นี่ สุดยอดเลยส่วนไอ้เครื่องนี้ก็น้ำคาเครื่องทุกคน นี่ครับน้ำคาเครื่องเต็มเลย เห็นไหม เพียบเลย นี่คือภารกิจที่เชียร์ต้องเคลียร์ เอาเครื่องไหนก่อนดีเนี่ยโอ้โหไอ้นี่ก็พอสล็อตหยอดเข้าแล้วไอ้น้ำก็ไม่ออกอีกส่วนนี้น้ำก็คาเครื่องส่วนนี้ก็สล็อตตายเดี๋ยวเอาเทียเครื่อง อันนี้ชักปลั๊กเสียบใหม่ก่อน อ่ะดูสิว่าน้ำมันไหลปะ
น้ำไม่มี
ฮะ
น้ำไม่ไหลเนี่ย
เอ้า สาขาเขานะน้ำไม่ไหลก็
แต่มันมีถังพวกน้ำอยู่
เออ
ปิดไม่ได้มันดึงน้ำมันทำยังไงก็
โอ้น้ำไม่ไหลว่า ถามน้ำเขาก็ เธอก็สั่งปลั๊กออกก่อน น้ำไหลอยู่นี่ว่ะ เฮ้ยเธอแสดงว่าไม่ใช่ละมันก็ปกติดีนี่หว่า น้ำที่นี่ก็ไหล ไม่ละน้ำที่นี่ไหลหมดเลย ปั๊มก็ทำงาน ทำไมกรองน้ำไม่ไหล นี่ไง ใช่ มันตันปะ เออ แล้วฝั่งเธอไหลปะ ใส่ยัง
ใส่แล้ว
ก็เป็นที่อะไร
เมื่อกี้ตรงนั้นมันดึงเชียร์เปิดแล้วมันดึง
เออมันตันไอ้นั่นป่ะบางทีกอกมันตัน
พอเชียร์เปิดแล้วมันกระตุกมันก็ดึง
เออ เอาอีก เออดีดีดีที่มันไหน เราซ่อมเทียร์เครื่องก่อน
ไอ้ดำๆน่าจะน้ำไม่มา
เออน้ำมันเหมือนไอ้สาขานี้บางทีน้ำมันไม่เข้าไง
น้ำไม่ไหล
ทำเครื่องเสีย3เครื่องเลย เครื่องผลิตเงินเชียร์ก็หยุดทำงานหุ่นยนต์ที่ทำงานให้เชียร์ก็ หยุดทำงานไป3เครื่องปกติต้องทำ ไม่เลย นี้เรามาซ่อมเครื่อง3เครื่องเดี๋ยวเราดูเครื่องนี้ก่อน
นี่ไง มาแล้ว
ไหน โอ้โหไหลเปิดอะ โอเคซ่อมเสร็จ1เครื่องละ
หยุดยังไงอ่ะปิดน้ำ
ปิดน้ำก่อนแล้วก็หยอดซ้ำ50 บาท10 20 30 40ไอ้สล็อตนี้ก็เหมือนจะพังแล้วเธอ อ่ะ เดี๋ยวให้ไม่ได้เออ50แสดงว่าคนไม่ได้หยอดอ่ะเป็นเพราะสล็อตไอ้เครื่องเนี้ย ส่วนที่มันไอ้นี่ ก็เป็นเพราะน้ำด้วยอ่ะ ไอ้เครื่องนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนสล็อตด้วย เอออันนี้สั่งดับอะ เฮ้ยงั้นเดี๋ยวไอ้เครื่องนี้เปลี่ยนสล็อตมอเตอร์โซยน้อยนะไม่ต้องแล้วก็เปิดน้ำเครื่องไว้อันนี้สล็อตอันนี้ก็เป็นที่สล็อตเดี๋ยวเหลือตัวนี้ตัวกลาง
คือมีเหรอสล็อต
สล็อตน่าจะมีสำรองอยู่ในรถอยู่2ตัว สีว่ามันเป็นอะไร เดี๋ยวอาจารย์เชียร์ต้องจัดการมันละ
มันน่าจะน้ำไม่ไหลแล้วมันก็ดับไปแล้วคนก็โกยผ้าออก
ดูจากทรงแล้ว แล้วลูกค้าเขาก็ไม่โทรเรียกนะแสดงว่าเป็นปัญหาของสาขานี้
เราต้องขยันมาดู อันนี้มันเปิดไม่ออกใช่ไหม
หึอันไหน เธอหลบแดดตอนนั้นไม่มีที่ให้วางกล้องนะ วางนี้ครับ
อันนี้หน้ากากไอ้จะต้องถอดออกก่อน หรือว่ามันออกแดด
ไม่แน่ใจเดี๋ยว ตามน้องทำไปก่อน
มันดึงออกใช่ไหมล่ะนี่ไง ช้ากับไลฟ์สดนี่แหละ
ทำอย่างกับเธอไม่เคยไหล
ไลฟ์อยู่แต่ว่าอย่างนี้เราก็ไม่ได้ไลฟ์อ่ะ
เราจะไหลอ่ะ ปกติไม่ได้ไหล
ร้อนก็ร้อน ไขควงสั้นๆอยู่ไหนอ่ะ
ก็อยู่ในกล่องเหลืองทุกอย่าง ขาตั้งกล้องนี่มันหักติด ตัวกล้องหัก โอเค เมื่อกี้ขาตั้งกล้องหลุดตั้งหลายรอบครับทุกคน
แกเหยียบกุญแจทิ้ง
เหยียบอะไร
นู่น
เอ้า เขียนไม่รู้ น่าจะเกี่ยวกับน้ำ เป็นพัง3เครื่องเลย ไอ้เครื่องนั้นลูกค้าไม่โทรบอกอยู่แล้วเพราะว่าสล็อตมันหย่อนไม่ลง ส่วนไอ้เครื่องนี้ก็น้ำหยุดไปกลางคัน ส่วนไอ้เครื่องนั้นก็สล็อตหย่อนไม่ลง เลยไม่ได้เงิน คนเลยไปซักไอ้ตรงนั้นหมดเลย เมื่อไหร่ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีอุปสรรคปัญหาเสมอทุกคน เพียงแต่ว่าเราจะสู้มันหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่ได้เอาไฟออก เฮ้ย มันทำงานต่อเลยด้วยว่ะ แต่มันไม่สั่งปล่อยน้ำเก่าออก แป๊บนึง อ๋อ ไอ้ท่อตรงนั้นแตก วางโดนน้ำอ่ะ ท่อตรงนั้นแตก เราต้องปล่อยน้ำมันให้หมดก่อน ใครเอาน้ำยาปรับผ้านุ่มมาใส่พม่าแน่เลย เขาไม่รู้ไงว่าไม่ให้ใส่ตัวนี้ แต่ถ้าทางจะหิว ฉันก็หิวเหมือนกัน น้ำท่วมอะ ไฟจะช็อตตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ3 เครื่องสิต้องพิมพ์ว่าเชียร์ซ่อมเครื่องซักผ้า3 เครื่อง เดี๋ยวให้มันเปิดน้ำมาก่อน เออตาลถามว่าอะไรนะ อ๋อแกะเอา
จะไปหาสล็อต
สล็อตนี่ไง ที่สั่งมาใหม่ เออเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นลองชักปลั๊กเสียใหม่ดูสิว่ามันเป็นที่ ไอ้ชักปลั๊กเสียใหม่เหรอจะหายปะ ไม่กินแสดงว่าสล็อตนี้ไปแล้วจริงๆ ดูสิน้ำเพียบเลยทุกคน ก็ ไอเครื่องนี้เอาน้ำที่ขาเครื่องออกหมดเลยครับทุกคนแล้วก็จะหยอด กินเหรียญปกติ ขนาดพวกเรามาดูบ่อยนะเนี่ยสาขาเนี้ยนะ คือครบเดือนพอดีครบเดือนพอดีนะที่ไม่ได้มาดู เออเครื่องนี้ซ่อมเสร็จแล้วแสดงว่าเครื่องนี้ปล่อยน้ำออกอย่างเดียว แสดงว่าไอ้เครื่องนั้นต้อง เปลี่ยนตัวสล็อตแล้วเปลี่ยน มันไม่กินเหรียญ หุ่นยนต์อัตโนมัติเชียร์ไม่ยอมทำงาน
เอาตัวใหม่ใส่เลยใช่ไหมนะ
อืม ไม่แน่ใจว่าต้องตั้งค่าอะไรป่ะนะ
ถ้าไม่ตั้งมันก็อาจจะหยอดได้แค่เหรียญ10ป่ะ
เออไอตัวนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ป่ะนะเธอแป๊บนึง อย่าเพิ่งใส่อะไรอะ มันน่าจะต้องใช้สล็อตดำป่ะก็ไม่แน่ใจ